สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศนะครับ วันนี้จะมาพยากรณ์อากาศวันอาทิตย์ที่ 22 พฤศจิกายน 2563 นะครับ ยังไงก็ขอฝากทุกท่านกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำคลิปนะครับ อ้างอิงข้อมูลโดย windy.com นะครับ โมเดล ECMWF นะครับ เราจะมาดูตั้งแต่เที่ยงคืนของวันที่ 22 กันนะครับ บริเวณภาคไหนจะมีฝนบ้างนะครับ พรุ่งนี้เริ่มตั้งแต่เที่ยงคืนนะครับ วันที่ 22 พฤศจิกายน 2563 ฝนส่วนมากจะอยู่ที่ภาคกลางนะครับ ภาคกลางด้านตะวันตก ภาคกลางตอนล่างนะครับ ส่วนมากอยู่ที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล สมุทรปราการ นครปฐม สมุทรสาครนะครับ จะตกปานกลางถึงหนักที่สมุทรสาครและสมุทรสงครามนะครับ บ้านกระสาขาว บ้านดอนไผ่นะครับ บริเวณนี้จะเป็นฝนตกหนักนะครับ ปานกลางถึงหนัก กาญจนบุรีมีฝนรินถึงปานกลางนะครับ กาญจนบุรี นครปฐม ราชบุรี ตาก บางพื้นที่ นครสวรรค์บางพื้นที่นะครับ แล้วก็ตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์ลงมาเลยนะครับ ภาคใต้ทั้งหมดเลย เป็นฝนเล็กน้อยนะครับ ต่อไปเรามาดูที่ตี 3 ของวันที่ 22 นะครับ ตี 3 ของวันที่ 22 มีฝนรินเล็กน้อย ที่จังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์นะครับ พระนครศรีอยุธยา กรุงเทพ ภาคกลางตอนล่างเลยนะครับ ทั้งหมดเลย กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรีนะครับ ภาคใต้มีฝนเล็กน้อยนะครับ ตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์ลงมาเลยนะครับ บางพื้นที่ไม่ทุกพื้นที่นะครับ มาที่ตี 5 ของวันที่ 22 นะครับ ตี 5 ของวันที่ 22 มีเมฆมาก มีฝนรินรินปรอยๆ ที่อุบลราชธานี ศรีสะเกษนะครับ เป็นบางพื้นที่นะครับ บุรีรัมย์ สระบุรี มวกเหล็ก ปากช่อง วังม่วง แถวๆนี้นะครับ เป็นฝนรินๆปรอยๆ กรุงเทพมหานครก็มีเป็นบางเขตบางพื้นที่นะครับ หัวหิน ประจวบคีรีขันธ์ บางสะพานน้อยนะครับ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกทั้งหมดเลยนะครับ เป็นฝนรินเล็กน้อยนะครับ มาที่ 8 นาฬิกาของวันที่ 22 นะครับ มีฝนที่บริเวณจังหวัดนครราชสีมาบางพื้นที่นะครับ สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี เป็นบางพื้นที่เป็นฝนรินๆปรอยๆนะครับ ไม่หนัก กาญจนบุรีเป็นบางพื้นที่ไม่หนักนะครับ ราชบุรี กรุงเทพมหานครไม่หนักนะครับ หัวหิน ประจวบคีรีขันธ์ลงมาภาคใต้ฝั่งตะวันออกทั้งหมด แต่จะเน้นฝนตกปานกลางถึงหนักที่จังหวัดสงขลานะครับ สงขลา หาดใหญ่ ควนเนียงนะครับ บริเวณนี้จะมีฝนตกปานกลางถึงหนักนะครับ เรามาดูโมเดลกันต่อเลยนะครับ 11 นาฬิกาของวันที่ 22 วันพรุ่งนี้นะครับ ก็จะมีฝนตก รินรินปรอยๆนะครับ ภาคเหนือตอนบน อีสานตอนบนบางพื้นที่นะครับ ฝนริน อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ โคราชนะครับ ภาคกลาง ใช่หมดเลยนะครับ โดยเน้นภาคกลางตอนล่างภาคกลางด้านตะวันตก กาญจนบุรีนี่ก็เป็นฝนรินปานกลางถึงหนักนะครับ ทองผาภูมินี่ก็หนักนะครับพรุ่งนี้ กรุงเทพมหานคร สวนผึ้ง ราชบุรีนะครับ ปราณบุรี หัวหิน ประจวบคีรีขันธ์ลงมาเป็นฝนรินนะครับ ทั้งหมดเลยจนถึงยะลาปัตตานีนราธิวาสเลยนะครับพรุ่งนี้ ฝนแทบจะทั่วไทยเลยนะครับพรุ่งนี้ แทบจะทุกจังหวัดเลย แต่ว่าไม่ทุกพื้นที่นะครับ เรามาดูที่ 14 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้นะครับ ก็มีฝนเน้นหนักที่ภาคกลางตอนล่างภาคกลางด้านตะวันตกนะครับ บริเวณจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เน้นจังหวัดกาญจนบุรี ทองผาภูมิ บ้านทุ่งหนองเสือ อุ้มผางนะครับ จังหวัดตาก บริเวณนี้นะครับ จะเป็นฝนปานกลางถึงหนักนะครับ ก็มีฝนรินถึงปานกลางก็มีพระนครศรีอยุธยา กรุงเทพ ภาคตะวันออกทั้งหมดนะครับ ภาคอีสานตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง ภาคกลางด้านตะวันตกนะครับ เน้น ภาคใต้ทั้งหมดเลยนะครับ โดยเน้นภาคใต้ตอนล่าง สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาสนะครับ ใช่หมดเลย ภาคเหนือ ภาคอีสานตอนบนจะเน้นฝนรินๆปรอยๆนะครับ เป็นบางพื้นที่ ฝนไม่ชุกเท่ากับภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้นะครับ มาที่ 18 นาฬิกา 18 นาฬิกาของวันที่ 12 วันพรุ่งนี้นี่ ฝนเริ่มซาซาลงแล้วนะครับ ฝนเริ่มซาซาลง มีบางพื้นที่อยู่ที่ภาคกลางตอนล่าง ภาคกลางด้านตะวันตก ภาคตะวันออก ภาคอีสานตอนล่างบริเวณจังหวัดนครราชสีมานะครับ พรุ่งนี้ฝนชุก ภาคใต้ทั้งหมดนะครับ เป็นฝนริน 20 นาฬิกาเป็นบริเวณภาคตะวันออกนะครับ เป็นฝนรินภาคใต้ทั้งหมดนะครับ โดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่างนะครับ บริเวณจังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาสนะครับ 2 ทุ่ม 5 ทุ่มก็ยังมีฝนสามารถตกรินได้ที่ภาคกลางตอนล่าง กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ ภาคตะวันออก ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับ โดยเน้นจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสนะครับ ก็ขอจบการพยากรณ์อากาศของวันที่ 22 พฤศจิกายน 2563 ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ขอขอบคุณ modelwindy.com นะครับ ขอบคุณครับ